ผม สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนของสายฝนคนหลังเขานะครับ มื้อนี้ก็มาเจอกัน อีกแล้วครับผม มื้อนี้สายฝนคนหลังเขาก็ มาเก็บครับลูกท็อปนะครับที่เป็นลูกครับทุเรียนเป็นท็อปอย่างหลายเลยพี่น้อง โอ้ยเหนื่อยใจแล้วครับพี่น้อง ครับผมนี่ในรถนี่มีแต่ทุเรียนเป็นท็อปมาครับพี่น้องครับ นี่ก็จะได้ทำการนะครับ เก็บไปถิ่มนะครับเนาะ ออกจากสวนนะครับต้องไปถิ่มแล้วก็ทำการ ฉีดยาฆ่าเชื้อเนาะครับ แม่นหมดกับพี่น้องนี่ไปตัดเมื่อเช้า อยู่ในรถนี่ก็ประมาณ500โลได้อยู่ครับ คิดว่านะครับ เกือบถึงครับ บ่แม่น ในรถนี่ประมาณ200แล้วก็ข้างนอกอีก300โลก็สิประมาณ500โลได้อยู่ครับผม ผมก็สิทำการเก็บนะครับเนาะ ถึงก่อนพี่น้องเอ้ย นี่จะเจอกับสายฝนคนหลังเขาวันที่ มื้อนี้วันที่14นะครับถ้าจำบ่ผิดเนาะ14นะครับ14พฤศจิกายนนะครับเนาะ โอ้ยเหนื่อยใจแฮงพี่น้องเอ้ยสร้างชีวิตได้ครับสร้างใช้สวนของเฮาครับ น่าสงสารครับ ฝนตกตลอดครับพี่น้อง ทุเรียนนั่นนี่คือ ขายบ่ได้ครับพี่น้อง คือถิ่มอย่างเดียวครับต้องทำการฆ่าเชื้อ กล้อง จุดนะครับ แต่จุดเผาบ่ได้ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ถิ่ม ลงใน ป่านะครับป่ารกร้างที่บ่มีสวนทุเรียนนะครับเนาะ ว่า ก็จะไปทำการฆ่าเชื้อก่อนนะครับในรถนะครับก่อนจะเอาไปถิ่มนะครับเนาะ แต่ว่าป้องกัน นะครับ ป้องกันเชื้อโรคสิได้ละ เงินแสนนะครับพี่น้อง เงินแสนหนึ่งหายไปกับพริบตาครับพี่น้องถิ่มเงินแสนนะครับนี่ หลายแฮงนะครับนี่เป็นขั้นที่สองนะครับที่เอาไปถิ่ม ขั้นนี้เป็นขั้นที่สองนะครับ ไปสองรอบ เสียเงินหลายพี่น้องเอ้ย เม็ดครับ เม็ดเลยครับพี่น้อง บ่ได้บ่แน่ เสียดายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่ในรถนี่ครับ ประมาณ 300 หรือ 400 โลนะครับเนาะ มีเข่งอีกครับ แล้วไปข้างนอกอีกครับ ทั้งรวมหมดทั้งหมดนี่ก็จะประมาณ 500 โลครับ อยู่ข้างล่างอีกกองหนึ่งครับพี่น้อง เหนื่อยแฮงครับพี่น้อง ทำมาหมดปีแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ท้อใจเลยครับ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ชาวสวนทุเรียนครับ นี่ผมก็จะได้ไปทำการฆ่าเชื้อนะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ค่อยเอาไปถิ่มในป่ารกร้างนะครับ ป่าที่บ่มีสวนทุเรียนนะครับ ป่าที่บ่มีสวนเป็นป่าร้างเนาะ เพื่อสิบ่ได้ โรคสิบ่ได้ไประบาดสวนอื่นนะครับเนาะ ว่าสิเผาแต่เผาบ่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกตลอด มันเผาบ่ได้แน่นอนครับ เนาะพี่น้องครับ ผมก็สิขับรถนะครับ ลงไป ทางลงของเฮาก็แสนสุดโหดนะครับ นี่ครับ ทางลงของเฮาสุดโหดแฮงครับ เพราะว่าฝนตกตลอด น้ำป่ามา ผมก็ต้องขับรถนะครับ ไป ลงไปแล้วครับ ทิ้งมือไว้นี่ก่อน เฮ้ย ลำบากหลาย ก็ซอยเป็นกำลังใจให้กับสายฝนคนหลังเขานี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มีกำลังใจสู้ต่อนะครับเนาะ ปีนี้ก็สิลำบากอีกครับ หลังจากกลับมาแต่บ้านนะครับ ไปธุระทางบ้าน ญาติผู้ใหญ่เพิ่นสูญเสียไปทั้งสองคนเลยครับ ตอนนี้ลูกชายกำลังสิเดินทางกลับมาซอยพ่อครับ พ่อสู้ไว้ก่อนว่าซั่น เดี๋ยวลูกกลับมาว่าซั่น นี่ก็จะได้ก็ถอยรถครับ จะได้ จั่ว ทางลงแสนลำบากพี่น้อง โยกครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นเหวครับ โยกระวัง เป็นเหวลึกมากครับพี่น้อง การลงครับเนาะ ขับรถไปนำ ถ่ายรถไปนำเป็นหยังบ่ บ่ปลอดภัยปานใด แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศข้างล่างครับผม นี่ครับผม รถก็จะไหลลงไปนะครับ ไหลลงไปธรรมชาติของเขาแล้วครับ นี่ครับผม อันตรายบ่ ก็อันตรายอยู่นะครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับ ที่ลงไปครับผม นี่ก็ผ่านก็คือลงคลองเลยครับผม ตรงนี้มองบ่เห็นนะครับ รถเยอะเนี่ยบ่เห็นทางเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม หักลงลำบากเนี่ย เห็นแล้วครับ มองเห็นแล้วครับ ปล่อยลงธรรมชาตินะครับ โฟร์วีลนะครับเนาะ ปล่อยให้ไหลลงไปเลยครับ แตะเบรกนิดๆ บ่ต้องใจแฮง ใจแฮงสิไหลครับ เจออีกหน่วยหนึ่งครับ สองลูก สองลูกอยู่นี่ ผมต้องจอดรถไปเก็บก่อน จอดรถแป๊บนึง แป๊บนึงนะ สองลูก สองลูก นี่ครับ มีสองลูกอยู่นี่ครับพี่น้อง ต้องเก็บกันครับ อึบ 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 ลูกใหญ่นะครับ ลูกนี้ก็ประมาณ 5 โล ลูกหนึ่ง นี่ก็ 4 โล หนึ่งหน่วยครับตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าสงสารครับ เห็นแล้วก็สิน้ำตาสิไหลครับพี่น้อง เฮ็ดมาหมดปีนะครับ ก็สิได้เดินทางต่อลงข้างล่างครับ นี่ครับผม ตรงนี้สิโค้งนะครับเนาะ ลงลำบากจักหน่อยครับ นี่ยังโค้งทางคับแคบ ระยะล้อรถได้ครับพี่น้อง ซ้ายขวาก็คือคลองน้ำเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ ลงมาถึงบ้านเฮาแล้วครับ ปิดรถก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิลงรถนะครับพี่น้อง ก็ต้องไปเก็บอีกกองหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ซอยเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสายฝนคนหลังเขานี่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสายฝนคนหลังเขาสิมีกำลังใจสู้ต่อครับ สู้กับโรคกับภัยครับ ถ้าแล้งมาก็สิได้ทำการฉีดพ่นยาแน่นอนครับ เพราะรอโอกาสแล้งครับ แต่ว่านี่ยังฝนอยู่ครับผม ก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องทุกคน FC ทุกคนจงประสบแต่โชคลาภร่ำรวยนะครับเนาะ จากที่เคยทุกข์ก็ขอให้หายทุกข์ จากที่เคยมีโรคภัยก็ขอหายโรคภัย ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนครับผม สวัสดีครับผม